ติวอังกฤษพิชิตคะแนนสอบ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง และวันนี้เราก็อยู่กันใน part ที่ สอง นั่นก็คือเรื่อง grammar นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ There is there are แปลว่ามี เป็นการพูดขึ้นมาลอยๆว่า มีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ถ้าสิ่งที่พูดถึงนั้นมีเพียงสิ่งเดียว ใช้ there is แต่ถ้าสิ่งที่พูดถึงมีหลายสิ่ง หรือสองสิ่งขึ้นไป ใช้ there are ตัวอย่างเช่น There is a ruler. There isn't a ruler. Is there a ruler? Yes, there is. No, there is not. ที่ teacher ยกตัวอย่างขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ คือสิ่งที่พูดถึงมีเพียงหนึ่งสิ่ง เราจะใช้คำว่า there is นั่นเองค่ะ แต่ถ้าสิ่งที่เราพูดถึงมีหลายสิ่งหรือสองสิ่งขึ้นไป เราจะใช้คำว่า there are ตัวอย่างเช่น There aren't four rulers. Are there four rulers? Yes, there are. No, there are not. เป็นต้นค่ะ ดังนั้นเราลองไปทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย ในการทำแบบทดสอบหรือข้อสอบ เราจะต้องอ่านโจทย์เป็นอันดับแรก จากนั้นให้ตีความในโจทย์ให้ออก จึงเลือก choice ที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ ซึ่งในข้อนี้โจทย์เขาบอกว่า Is there a cat on the bed? เด็กจะสังเกตเห็นได้ว่า ขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า is there เพราะฉะนั้นคำตอบจะต้องมีคำว่า there is แน่นอนค่ะเด็กๆ ใน choice ถ้าข้อไหนไม่มีคำว่า there is ให้เด็กๆ ตัดออกเป็นอันดับแรกได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็เหลือตัวเลือกเพียง สอง ตัวเลือกเท่านั้น นั่นก็คือข้อ A และข้อ B ให้เด็กๆดูความหมายว่า cat on the table จริงหรือเปล่านะ ถ้าจริงหรือใช่ให้เด็กๆตอบว่า yes, there is แต่ถ้าไม่ให้เด็กๆตอบว่า no, there isn't แต่ในข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ A นั่นเองค่ะ แมวเนี่ยนอนอยู่บนเตียง Number two เช่นเดียวกันค่ะ ให้เด็กๆอ่านโจทย์ให้ละเอียดและตีความหมายให้ออก จากนั้นค่อยมาเลือก choice ที่ถูกต้องนะคะ โจทย์เขาบอกว่า Are there butterflies in the garden? ขึ้นต้นด้วย are there แน่นอนค่ะว่าจะต้องมีคำตอบด้วยคำว่า there are ในประโยคนั้นแน่นอน ตัวเลือกไหนที่ไม่มีคำว่า there are ให้เด็กๆตัดทิ้งออกไปก่อนได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะชัดเจนมากเลยค่ะเด็กๆ ว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B boy นั่นเอง Yes, there are ผีเสื้อเนี่ยอยู่ในสวนจริงๆด้วย And the last one ในข้อนี้เช่นเคยค่ะ เราจะต้องอ่านโจทย์และตีความหมายของโจทย์ให้ออกก่อน แต่แน่นอนค่ะว่าขึ้นต้นประโยคด้วย are there เพราะฉะนั้นในคำตอบก็จะต้องมีคำว่า there are อยู่ในคำตอบนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งตอนนี้เราตัดข้อ A ออกไปได้เลยค่ะ เหลือข้อ B และข้อ C ให้เด็กๆมาสังเกตดูว่ามันเป็นประโยคคำถาม เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องจะต้องเป็น yes หรือ no เท่านั้นค่ะ ให้เด็กๆพิจารณาสังเกตจากรูปภาพว่า bird อยู่ในสวนสัตว์จริงหรือเปล่า แต่ในรูปภาพนกอยู่ในป่าค่ะเด็กๆ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า no there aren't เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ สุดท้ายนี้teacher อยากจะให้เด็กๆ กลับไปทบทวนเกี่ยวกับคำศัพท์และ grammar there is there are ที่เราได้เรียนกันมาในวันนี้อีกครั้งด้วยนะคะ ยังไงก็ตามขอให้เด็กๆทำข้อสอบได้และโชคดีในการทำข้อสอบนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ